อ่ะเดี๋ยวมาถามหัวหน้าสอนเรื่องประประเด็นดราม่านะฮะ ที่หัวหน้าสอนโดนด่านะที่ผมถ่ายคลิปไป เดี๋ยววันนี้จะมาถามหัวหน้าสอนนะฮะว่า อธิบายนะ ไปไหนไม่รู้ เดี๋ยวตามหาหัวหน้าสอนก่อน โดนด่าว่า ไปตัดสาย สายเกความร้อนนะฮะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายแต่เห็นหัวหน้าสอนก่อนถามหัวหน้าสอนก่อน แกเห็นเดินมาแวบๆตรงนี้แหละนะฮะ ตรงไหนวะ จุกู สอน จุกู เป็นลี่นอนเสียวะ จุกูจุกู <laughs> นี่ โดนบ่า โดนด่าซะบ้างนะฮะหัวหน้าสอน เอฟ ซี โดนด่าทั้งช่อง YouTube ทั้งนี่โอ้มาแกมาเก็บไม้ตรงนี้ ทั้งช่อง YouTube ทั้งช่อง ตั้งแฟนเพจเลย นะฮะ โอ้เสียว่ะ เสียไปเสียวะ ก็เห็นแวบๆอยู่ว่างั้น ไปรีนอนเสียวะใต้รถใต้ท้องรถว้าวะ ไอ้สัตว์ เอออยู่คนเดียว ไอ้สอนเพ่เพ่ เพ่ เจ้าย่างอย่างไรเจ้าย่างวนอย่างนี้
โอ้สิหาไม่เฮ็ดเถียงนา
ฮะ
หาไม่เฮ็ดเถียงนาให้ลูก
โอ้เจนออกเฮือนเตะ
บอกเฮียนไหม
บอกแฟงนะ
เออ
อืมสิออกเฮือน เอามาอธิบายเขาในเขาด่าเจ้าบักหลายเลย
ที่ไปเนี่ย
นี่ไหมเรื่องไงนี่ไหม
แค่
นี่เรื่องตัดนี่ไหม
ตัดบ่
ตัดสายอะไรไหม
ตัดใส่
ตัดสายเกี่ยวความร้อน <laughs> วันนี้
โอ้ยโอ้กี่กี่ความร้อนมันของเก่า
วันนี้เออ มันเป็นอะไร
มันของเก่า
ของเก่า
เออสายมันใส่ไปได้ก็เลย
ใส่ ใส่ก็นะ
ก็เลยตัดมามัด
โอ้ตัดมาวันนี้
แมนไอ้ประตูนี่มันล็อกไว้ได้นี่มัน
เออมันรุด
มันหลุด
อันนี้ใส่ก็เลยตัดเกลียวความร้อน
เออเพราะว่าเกี่ยวกับหอนมันห้างแล้ว
เออมันห่างเจ้าตัดมาใส่นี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 ่เขานี่ครับ
เออก็ตัดมาให้มัน ตัดก็มามัดนี้ก็มามัดนี่ใส่นี่ให้มัน
อืมคือเกียร์ความร้อนนี่มันเป็น มันเป็นเกียร์ความร้อนของเครื่องเครื่องแอร์เก่านะครับทีนี้เขาก็เลยแปลงเป็นเครื่องแอร์
เออเขาแปลเป็นเครื่องแอร์เครื่องคอมแอร์
แปลงเป็นเครื่องแอร์ไฟฟ้า นะฮะเขาก็เลยไม่ได้ใช้นะ ฮะเขาโอ้โหเขาด่ายับเลยอ่ะ
โอ้ ยมาด่า
เขาด่าแบบ
มันคนเรามันต้องเบิ่งหน้างานแม่
เบื้องหน้างานวะ
ต้องเบิ่งหน้างาน
อย่าอย่าเห็นแค่
เอออย่าเห็นแค่รูปลักษณ์ภายนอกอย่าวิอย่าไปโทษเขา
รูปร่างภายนอก เออ
บางครั้งอะนะ
มันมันเป็นจังไหน
บ่แม่น มันมันห่างแล้วของดีผู้ใดไปตัดเนาะของดีผู้ใดไปตัดที
มันห่างแล้วเออผู้ใดสิตัดเนาะเออ งาน
จากคนคือกันเลย
คนเด้
อืม
ประสบการณ์เหตุงานแตะก่อนโอ้ยอยู่นครสวรรค์ปลาชี
มาขี่
นครสวรรค์แถวภาคกลางในปลาชีเบิด
อืม
คือขับรถอ้อยเนี่ยรถพ่วงนี่ประมาณ แปดคันนะคว่ำอยู่ประมาณเจ็ดคัน อีกคันหนึ่งเนี่ยเขาไล่ออกก่อน แม่นบ่
แม่น บ่ไรออกนี่เลย
บ่ไล่ออกดอกแม่นบ่
โอ้ยเชี่ยกูลองเก็บปลาได้ไหมเด้อถูกไหม
ไอ้
ปลาบักไรไหม ดูดน้ำออกแล้ว
โอ้ปะเพิ่นเพิ่นเฮ็ดนาบ่นี่
แม่น บ้านเขาแล้ว
เป็นหนองได้นี่ปลาบักหลายได้นี่
แป้นอยู่
อ๋อ
เปลี่ยนงามไรเอาเปลี่ยนเป็นก็พอละ ขอเพิ่นซื้อๆหรอก
โอ้ นะก็ เข้าใจตรงกันนะครับเราก็ดูแบบ บางทีมันอาจจะเป็น คอนเทนต์ <laughs> นะฮะ หยอกล้อกันนะฮะคือสายมันเนี่ยมัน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 ขาดแล้วนะเนี่ย นะฮะ สายมันขาดแล้ว คือมันมีเครื่องแอร์เครื่องแอร์มันจะอยู่ตรงนี้ นี่อยู่ตรงนี้นะฮะ ก็เลยตัดมามัด นะ เอาก็แจ้งประเด็นดราม่าเรียบร้อยนะฮะ สำหรับ คลิปนี้นะ ไป ผมพาไปดู เขาทำงาน วันนี้เขาทำอะไรบ้างนะฮะ เนี่ยวันนี้ก็ เอาลูกเฟืองท้ายนะฮะมาถอดล้างนะฮะตั้งแต่สมัย เปิดร้านใหม่ๆ ก็มีนะฮะเฟืองท้ายก็เลยทำมาออกมา นับเฟืองแล้วก็ โอ้เจ็ดสี่หนึ่งมาจากไหนเนี่ย ฮะเฟืองท้าย เอฟ เนี่ย เนี่ยเจ็ดสี่หนึ่งอ่ะ อันนี้เป็น คนอิสลามนะครับเนี่ยหนวดแกจะเต็มเลย นะฮะ เป็นคนอิสลามมาจากภูเก็ต ไปแล้วนะ เฮ้ยอย่าโดดน้ำเด้ ไปแล้ว <laughs> นะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะล้างนะล้างทำความสะอาดแล้วก็จะมาคัดดูว่ามันเป็นเฟืองมีเฟืองไหนบ้างเฟืองท้าย เอฟ จะมีสองอันเจ้านับให้มันแม่นเด้อ นะฮะ นี่เฟืองท้ายก็ลองมาดูนะครับว่ามาเลือกกัน ส่วนมากจะเป็นเฟืองเฟืองเร็วเยอะนะเฟืองที่มันมัน บืนนี่ไม่ค่อยมีนะเฟืองแรงไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นะฮะนี่ นะฝั่งนี้ก็เป็นแล้วนะคือตรงนี้เป็นห้องเก็บ พวกสายไฟอลูมิเนียมนะฮะนี่ สองอันแบตเตอรี่แล้วก็นุ่นของรถแล้ว ทำไป กำลัง ฉีดน้ำยาล้างนะฮะ เคลือบนะฮะเพราะว่าพวกนี้มันมันต้องโดนน้ำมัน ถ้าเป็นสนิมเนี่ยหมุนไม่ไปเลย เอ้าก็ ก็ว่ากันไปนะฮะ อะไรใครสนใจอันไหนก็ทักมานะฮะ ส่วนส่วนมากไม่ค่อยมี ส่วนมี ไม่ค่อยได้ขาย เพราะว่ามันมีแต่ ของแบบมันมีรุ่นแบบที่ตลาดเขาไม่ต้องการก็มีเยอะนะฮะ ของรถพวกนี้นะ เอาก็ใครสนใจนะฮะปั๊มลมดัดแปลงสำหรับสายไฟ <laughs> สำหรับทำเบรกทิฟฟี่ทำลมดูดทำอะไรก็ ลองมาดูนะฮะตัวนี้มี มีเก็บเงินปลายทาง ไม่ต้องโอนมานะฮะเดี๋ยวไปเก็บปลายทางเลย ห้าพันห้าร้อย นะครับพร้อมส่ง นะตัวนี้ส่งให้เป็นยี่ห้อของโฟตอน นะฮะแล้วก็จะมีน้ำยาล้างเครื่องนะฮะ ตัวนี้เก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับเป็น น้ำยาล้างเครื่องของมาวินนะฮะ ห้าร้อยสามสิบเก็บเงินปลายทางเหมือนกัน ใคร อะไรล่ะใครเอาไปใช้ล้างแมคโครแมคโครรถกงรถเกี่ยวน้ำมันคาบน้ำมันจรวีอะไรก็มาล้างนะฮะผสมกับดีเซลห้าลิตรอันนี้ห้าลิตรก็เป็นสิบลิตรนะฮะใช้งานได้ นานอยู่นะฮะ ตัวนี้ก็ลองเอามาใครลองใช้ก็ลอง ลองเอาไปใช้ครับล้างมือล้างมือนะฮะ ก็ ยัง เจ้าย่างวน ยัง ฮะ โอ้คือวนอย่างเดียวเลยเห็นป่ะ เอาเอาเอา คือว่าจะได้ไปงานนอกเนี่ยบ่เฮ็ดอันอื่นเลยเจ้าสิเฮ็ดอย่างเพราะว่าตอนนี้มันไม่มีรถตัดนะฮะใครจะขายรถก็ลองมาติดต่อมันรถ เออเพราะว่าตอนนี้ก็ต้องทำความสะอาดไปนะฮะ อืมปกติก็ ช่วงโควิดโอ้โหดูเดือดเลือดพล่านเลยนะฮะรถเนี่ย เอามาตัด คันละห้าหกหมื่นก็มีรถบัสสิบสองเมตรเอามาตัดนะ แต่ทุกวันนี้ เงียบกิ๊บเลย นะฮะ ไม่มีก็หาไปผมก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะฮะมีการซื้อรถแบบว่าสภาพดี มาจัดไฟแนนซ์นะฮะหาไฟแนนซ์รองรับให้ลูกค้านะฮะ ของสำหรับคนทุนทุนงบน้อยนะอยากเอาไปสร้างตัวรถไปสร้างตัวนะฮะทำมาหากินอย่างนี้นะ ก็ดีกว่าขี่ โกโก้นะฮะดีกว่าซื้อ Fortuner ซื้อพวกนี้ขี่โกโก้นะถ้าไม่มีธุรกิจอะไรนะฮะซื้อรถบรรทุกพวกนี้ไปทำมาหากินได้นะ นะเอาก็ฝากไว้ด้วยครับนะฮะกับ ศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับใคร หาอะไหล่รถอะไรก็ลองมาดูนะฮะ คิดจะซื้อนะฮะคิดจะขายนะครับกับโลโก้โลสแกนของผมนะปีใหม่นี้เดี๋ยวไปทำเสื้อก่อนนะฮะใครอยากได้เสื้อก็เดี๋ยวรอก่อนนะครับเดี๋ยวเอาไว้แจกนะเป็นเสื้อคนงานนะครับ แจกฟรีสำหรับลูกค้านะฮะมารับได้นะที่ร้านนะครับ เดี๋ยวไปทำก่อนนะ <laughs> ยังไม่ได้ทำเลยตอนนี้ นะ นะฮะร้านมีสองที่นะครับมีอยู่ บ้านน้องแปนอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็มีอยู่ที่อำเภอห้วยพึ่งบ้านภูเงินนะฮะจังหวัดกาฬสินธุ์เหมือนกันนะครับ